เอาจับแขน ไป
ป้ากับลุง อีหล่าหัวแต่อาบน้ำแล้วแล้ว
บ่
เด็ดกินได้เลย บ่ได้ใส่ปุ๋ย
แม่ขอกินครับ
โอ้ หันมาหาป้ากับลุงเบิ่ง ไป มาดิ กลับเถียงกัน
สวัสดีค่ะ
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 เฮ็ดหยัง
แกะหมากถั่ว
แกะบักกะถินลูก บ่แม่นบักถั่ว
แกะหมากกะถินป้ากับลุง พู้นแม่อยู่พู้น
บ่ แกะบักกะถิน ใส่บักกะถินมาเบิ่งดูถ้วย แกะได้จักอันละ แกะได้หลายแล้วบ่ ให้พ่อเบิ่ง
นี่
พ่อบ่ได้เบิ่ง อีหล่านั่งเฮ็ดหยังง่อมๆ พ่อกำลังนั่งตัดงานอยู่ สวัสดีครับ ขึ้นมาจากสวนละ กินข้าวเที่ยงครับ กำลังเฮ็ดแนวกิน บ่รู้ว่าน้องปิ่นได้เมนูหยัง ว่าอยู่ลูกสาวหันหลังเฮ็ดหยังง่อมๆ พอดีผมนั่งตัดงานอยู่ครับ มีไฟฟ้าแล้วก็บ่ได้เข้าไปในบ้าน ตัดคลิปไว้ให้พี่น้องเบิ่ง ก็เลยบ่รู้ว่านางเอกเขาเฮ็ดหยังกิน เพิ่งขึ้นมาจากสวนครับ จากทางใต้พู้น พากันไปใส่ปุ๋ย พากันไปเฮ็ดเวียกอยู่พู้นครับ ทางใต้ ขึ้นมา หยังลูก
ป้ากับลุง แม่ปิ่นบอกว่าตำมะฮุ่งแล้วก็เอาหมากกระถินไปใส่หมากกระทู
โอ้ บอก โอ้ ตำบักหุ่งติ
หลายแล้ว
อันนี้ตำบักหุ่งอะ ตำบักหุ่งแม่คือน้อยแท้ น้อยๆ เข้มๆ บ่ แครอทคิตตี้ นี่ แครอทคิตตี้ เกียร์เป็นคนตั้งชื่อครับ ว่าคิตตี้ใส่โบพร้อม ตัวเทิกครับ ตัวใส่โบอีก แครอทโบเหี่ยไปใส่แครอทน่ะ
โบแครอทมันขาดแล้ว
โบแครอทหยอกกันขาดแม่นวะ
แม่น
มีเมนูอะไรคะนางเอกเรานี่
ส้มตำ
สบายดี เฮ็ดแจ่วขมกับอันบักหอยเชอรี่
เออ แจ่วขมครับ แจ่วบี กินกับบักหอยครับ
หอย
ห่อหอยครับ ห่อหอยพี่น้อง
กับตำมันบักหุ่ง แล้วก็ใส่ข้าวปุ้นจักหน่อย
ป้ากับลุงอีหล่าฮู้จักหอยเชอรี่
โอ้ย บ้านเฮาคือหก
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ บ่แม่นหอยเคอรี่ดอก เคอรี่เอาไว้ส่งของ
ฮะ
หกในจังหน่อยเด้อครับพี่น้องครับ แบบมันมีหม่องหลบฝนอยู่หม่องเดียว ครับ เสื้อผ้าหน้าแพรแบบยามเว็นก็ต้อง ที่นอนก็ขึ้นไปเทิงๆ เคลียร์ออก นั่งกินข้าว หกในจังหน่อย นี่ครับ หอยเชอรี่ หอยนี่เฮ็ดแจ่วขม เฮ็ดแจ่วขม ห่อครับ ห่อกับผักอีเลิศ กินกับตำบักหุ่งก้อยจั่งซี้แซ่บครับ แต่ว่าเฮ็ดเมนูห่อหอย น้องปิ่นเฮ็ดห่อหอย
เดี๋ยวสิเฮ็ดสูตรให้เบิ่ง เอาไปเฮ็ดลองเบิ่ง แซ่บ ผู้ใดได้กินติดใจ
เฮ็ดแจ่วขมคือจั่งจุเนื้อล่ะครับ เฮ็ดแจ่วขมคือจั่งพี่น้องจุเนื้อครับ แต่ว่า
ห่ออันผักอีเลิศ เขาเอิ้นผักอีเลิศอยู่บ่
ไม่เลือดละ
ห่อผักอีเลิศ
ภาษากลางเอิ้นใบชะพู
แล้วก็ใส่ผักแพรวแหน่
เฮ็ดคือเฮาเฮ็ดแจ่วขมครับ แจ่วขมที่กินกับก้อยเนื้อกับจุเนื้อ เมนูอีสานเฮาแต่ว่าเอามาห่อหอย น้ำเฮาก็ไหลแห้งครับ นี่ โซลาร์เซลล์ น้ำนี่ไหลแห้งครับ เปิดถิ่มเปิดขว้างพี่น้อง รดน้ำต้นไม้พุ่น เปิดไว้พุ่นเบิดมื้อครับ
ได้หลายแล้ว
เปิดลงบ่อปลาจั่งซี้
เก่งมาก
ลงทุนครั้งเดียวแต่ว่าเฮามีน้ำใช้ตลอด เพราะว่าคันเฮาสิเฮ็ดสวนจั่งซี้ เฮาก็ต้องเอาไฟฟ้าสูบบ่ไหวครับ ต้องโซลาร์เซลล์ลงทุนครั้งหนึ่ง แล้วเฮาก็ใช้ได้โดน ลงนี่ก็ใส่ปลูกหน่อไม้ไผ่เลี้ยงน้องไว้ น้ำก็เริ่มลดลงครับ เมื่อก่อนท่วม ลดลง ฝนบ่ค่อยถี่ละ ฝนเริ่มห่างละ ก็อยากให้ห่างๆอยู่ครับ มื้อนี้ครึ้มๆมาเบิ่งบรรยากาศ ผมเบิ่งพยากรณ์ไว้ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์อาจจะมีฝนครับ แย่เลยครับเดี๋ยวนี้ เพราะว่าอยากให้แห้งๆ อยากใส่ดินให้แล้ว สิได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ได้เฮ็ดห้องน้ำห้องใน ไป เฮ็ดเวียกครับ พากันเฮ็ดเวียกขึ้นมากินข้าวเที่ยงครับ กินข้าวเที่ยงแล้วก็เฮ็ดเวียก เฮ็ดไปสองคนเนี่ยนะครับ
ป้ากับลูก
กับน้องที่เอาสามคนก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆเฮ็ดไปคือปวกกัดไม้นะพี่น้อง
ป้ากับลูก
เฮือนหลังบักใหญ่ยังเบิดครับ ปวกตัวน้อยๆกินบ่ธรรมดานะครับ
ป้ากับลูกเฮ็ดเวียกแล้วแล้วก็มากินข้าว
ปวก โอ้ จ้ะ
กินข้าวกับหยัง
เอาหยังบอกมาครับลุง
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ บ่แม่นหอยเคอรี่หรอก เคอรี่เอาไว้ส่งของได้หรอก
เคอรี่ลงหัว
จ้ะ แมงเล็กน้อยสองตัวนี่ กัดเกิบกัดของ
หยอกกัน
กำลังดื้อครับ กำลังดื้อ
เบิ่งหยอกกันยังบ่เศร้าเลย
คิตตี้ คิตตี้เป็นตัวเทิกครับ
แค่เราโตแม
<laughs> แครอทเป็นตัว่แม่ตัวสีขาว ให้น้องที่เอาตั้งชื่อ น้องที่เอาตั้งชื่อให้
คิดที่เป็นกระเทย
บาดนี้เพิ่นลึงชื่อเพิ่นหลาไปเอิ้นชื่ออื่นเพิ่นบ่สนใจครับ
มันบ่มีของผู้ชายมันมีแต่ของผู้หญิงบัวแหม่
อันใดลูก
มันเลยได้เป็นกระเทยเลยบ่ลูก
มันมีโบผู้หญิงบ่มีโบผู้ชาย
บ่
มึงไม่หยอกกันบ่เศร้าเลย
อ๋อ จ้ะ
บ๊ายบายไปแกะหมากระถินก่อน
แกะมากระถินก่อนเอาแกะซอยมาให้น่ากิน
แกะให้แม่ใส่ตำบักหุ่งเด้อ
จ้า
คั่วข้าวคั่วใหม่ๆครับ
คั่วข้าวคั่วตำเฮ็ดแจ่ว
เฮ็ดแจ่วยังหอม คั่วใหม่ๆเฮ็ดแจ่วยังหอม โอ้เห็นว่าบ่ได้ เสียค่าน้ำเลยกะน้ำลดแล้ว น้ำหลายแห้ง นี่หม้องอาบน้ำเฮาครับ นี่เป็นโอ่งเฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆก็ ยืนอยู่นี่โพน้ำทวนทวนทวนพี่น้อง นี่ แนวอาบน้ำเฮากะ ตรงนี้เลยหม้องอาบน้ำครับ คักครับ เวลาเฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆก็ยืนโพน้ำจาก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 เลยมัน ง่ายๆ แล้วลูกอีสาน คนอีสานบ้านเฮาเนี่ย คนอีสานบ้านเฮาลูกชาวไร่ชาวนาเนี่ย มันอยู่จังซี่มันก็มีความสุขดีครับพี่น้องครับ มันสะดวกสบายอยู่ดอกครับเพราะว่ามันก็บ่ได้ทุกข์ได้ยากดอกเพราะว่าเฮาชินแล้วเฮาเคยใช้ชีวิตจังซี่มาเฮาบ่แม่นคนในเมือง บ่แม่น บ่เคยใช้ชีวิตเคยใช้ชีวิตจังซี่มาบ่ว่าสิเป็นน้องปิ่นบ่าวนิพนธ์ครับก็เลย ธรรมดา แถมสบายครับ เวลานั้นก็อาบน้ำเฮ็ดเวียกเมื่อยๆยืนอาบน้ำอยู่อย่างยามมื้อคืนก็สะดวกสบาย บ่สบายแต่ว่าเวลาปลดทุกข์เท่านั้นครับ ปลดทุกข์ก็เดี๋ยว จังค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรื่อยๆนี่น้ำมันอุดมสมบูรณ์ครับน้ำไหล ข้าวคั่วนี่คั่วใหม่ๆมาตำมันหอมจ้ะครับ ก้อยกุ้งก้อย ปูก้อยปลาก้อย เนื้อ คันเฮ็ดไปโดนมันบ่หอมครับ
ปวด
นี่ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว อันนี้ก็เป็นเครื่อง ที่ตำไว้เตรียมไว้ตำหุ่งครับ มาบักกะทินมาบักกะทินมาแล้วล่ะบ่โอ้โห นี่บอกแกะเองอันนี้แกะเองครับน้องพี่เอานั่งแกะผู้เดียว บ่ได้ซอยเลย เก่งมาก
อาจารย์ไป
ถ้วยอันนี้นะ
ช่วย
จานถ้วยลูกเป็นหลุมนะถ้วยจานเป็นแบน
เป็นหลุมเป็นหลุมว่าซั่น
อ่ะเสร็จหนึ่งเมนูครับนี่ให้พี่น้องเบิ่ง เมนูที่เราจะกินใน แต่เราห่อหอยเนี่ยก็คือมี หอยเชอรี่นะครับกินกับใบชะพูคือจังห่อมีเมี่ยงปลาคือจังห่อปลาเนี่ยนะแต่ว่าเขาเปลี่ยนเป็นหอย แต่ที่นี่เนี่ยถ้าห่อปลานั้นเป็นน้ำจิ้มแบบ น้ำจิ้มปลาน้ำจิ้มมันหวานฮะแต่ว่านี่เป็นแจ่วขมแบบจุเนื้อครับ แจ่วขมแบบจุเนื้อ ห่อใส่ผักแพรวผักอีเลิศ นี่ครับ นี่คือแซ่บ นี่ส้มตำเขาก็เสร็จละ เมนูเที่ยงนี่ของเรา
ป้ากับลุง อีลาเห็นอันนี้ แถมว่าได้แถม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 โบแครอท
ยังไง บอกแค่รอดบ่ จังหน่อยเราไปล้างมือมากินข้าวได้
เดี๋ยวเราสิเก็บไว้ให้แครอท
จ้าจ้าจ้า
เก็บไว้ไปยิบได้มันบ่
แมน
โอ้โหหอมขนาดพี่น้อง หอมหวนๆครับ เด็ดเบียกมาเมื่อยๆนี่
แม่
แซ่บแล้วครับนี่
ไม่ใช่นี่เลยผมปะ
อุ้ยใส่บ่ได้ เอาขนมมาใส่ตำบักหุ่ง
เวลาไปดำหน้ามาเมื่อยๆเฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆนี่กินอยู่ ขึ้นเที่ยงนี่
ขนม
โอ้แซ่บตัวพี่น้อง ไม่ได้แซ่บปะ
ครับ
ชิมไหม
ตำยามใดแซ่บยามนั้น
เราชิมไหม เผ็ดบะ
แม่ยายคนต่ำ
ความมันสิความเนาะ
เราไปได้แล้วอีหลาล้างมือก่อนไปล้างมือก่อนเมื่อกี้เนี่ยไปจับหยัง
ไปล้างมือ
ไปล้างมือกันลูก
มาถือใช่ไหม
ล้างมือสบู่ถูถูร้องเพลงบ้าม ถูถูแบบ ร้องเพลงจบ
ครูสอนแนวใดอยู่โรงเรียน
คืออยู่โรงเรียนมั้ยลูก เอาน้ำใส่ก่อนเอาน้ำใส่ก่อนนะ
แป๊บเดียว
เอาสบู่ก้อนหน่อยมาล้างมือเอาล้างน้ำกันไหม นะ
อันนี้โบ
บ่เป็นหยัง ถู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 ร้องเพลงให้ป้ากับลุงฟังพร้อมเพลงจบกะจังล่าง
<laughs> เป็นลูกชาวนา
เอา เพลงล้างมือน่ะแม่เพลงล้างมือน่ะแม่
<laughs> เพลงลูกโรงเรียนมาลูกเป็นลูกชาวนาวะ <laughs> พ่อแม่ไอ้พาเฮ็ดนาแต่น้อยวะ
<laughs> ร้องได้ไหนอ่ะ
เอาล้างมือถูแนวใดจ้ะ
ถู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 นั่นไหน
ทู ให้ใช้หมุนหมุนไป
เอาสบู่ไว้บ่นี่ถูถูถูหมุนมือพร้อม
ค่ะ และเดินไปเราค่ะ
เอาสบู่ไว้ก่อนบัดนี้พอ
และหมุนไปหลังค่ะและก็ละ
โอ้เพลงอีหยังฟังบ่รู้เรื่อง
เอาลองไหมลองไหม เอาเว้าดีๆเว้าชัดๆลองไหม
เพลงอยู่โรงเรียนผัดร้องบ่ร้องอะ
และก็ล้างมือไปแล้ว
พอแล้วบ่ต้องเอาสบู่พอแล้วเอามาถูบัดนี้
พอแล้ว ถูถูถูบ่นี่
ถู ถูถูถู
จ้าจ้าล้างมือ
ไปเลยค่ะไปข้างหน้าถู ถูตักน้ำเข้าไป
โอเคล้างมันนี่ล้างดีๆถูดีๆล้างกินข้าวลูกล้างมือซะก่อนบ่ซั่นจะมีโควิดเข้าใจปะเวลาไปจับอย่างมาต้องล้างมือ
แม่อันนี้เปียกเหรอ
จากกันยมันเดี๋ยวมันก็แห้ง
เสร็จแล้วครับ
มาล้างดีๆล้างดีๆ
นี่ส้มตำเรากินเที่ยง
แม่ตาม
ตำเรื่องนี้แล้วล่ะ
มีหอยเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วไปขึ้นไปเครื่องบ่จับบ่จับเพื่อน ไปขึ้นไปเช็ดมือไปทางขาของเครื่องเด้อ
ขอเจ็ด
กับเมนูสองอย่าง
สี่พ่อเอาอันนี้มา
ไป ได้ขึ้นไปทาพ่อเครื่อง ไป
ได้ละนั่งด้วยเนี่ย
กินข้าวกันเสร็จแล้วครับมาพี่น้องครับ ข้าวเที่ยงเฮา
ป่ะ
มากับลุงมากินต มาหุงกับอีหลาบ่อร่อย
โอ้อร่อยบ่ ปลาเริ่มกินข้าวแล้ว เอากินตำหุ่งกับอีหลาบ่
นี่ปลากลุง
กินข้าวเที่ยงเลยอีล่าเด้อ
นี่มีตำมะฮุง
เอาเอิ้นป้ากับลุงแล้ว
มาครับ น้องครับข้าวเที่ยงครับ
ป้ากับลุงกินข้าวกับอีหลาบ่
ข้างหลังนี่คือหกในจังน้อยครับพี่น้องครับเพราะว่า3 เมตรคูณ3 เมตรครับมองอยู่
มีตำมะฮุงมีผักมีหอย
โอ้จ้ะ3 เมตรคูณ3 เมตรก็เลย ของมันหกจังน้อยบ่เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ ก็เอา กันจังซี่เรากันอีหลีนี่แหละครับ <laughs> เวลาปกติยามเว้นกะ เก็บของ ขึ้นไว้เวลาเราจะนอนเนี่ยกลางนอนหมองนี่เป็นหมองนอนครับ
ห่อมังหอย
นี่ครับห่อหอยให้เลือด แผ่วจังหน่อย
หอยเคอรี่
หอยเชอรี่ลูกบ่แม่นหอยเคอรี่ อร่อย
หอยเชอรี่อร่อย
หอยเคอรี่บ่ลูก
เคอรี่
มาครับ ข้าวเที่ยงกันพี่น้อง หอยเชอรี่ครับ เมนูห่อหอยครับ ตำบัก หุ่ง
ตำมะฮุง
ตำจั่ว ตำจั่วน้องปิ่น
มีผักพร้อม
มีผักพร้อมบ่ล่ะ
กิน
ข้าวในล่าเด้อนะ
แม่
กินข้าวเที่ยงกับอีล่าเด้อ
เอาตำมะฮุงอีก กับเอามาชัว
ตอนนี้รอ คันฝนบ่ตก เมื่อกี้เนี่ย หยุดต่อเนื่องไป4 มื้อครับ แต่ว่ามื้อที่หามาตก ถ้าฝนบ่ตกเนี่ยก็คือ ผมจะเร่งเอาดินเข้ามาใส่ปุ๊บ
แม่ ผักอันนี้มันถึงน้ำละ
เฮ็ดห้องน้ำ เฮ็ดห้องน้ำแล้วก็สิเฮ็ดหม้องอยู่หม้องเซาครับ ก็คือสิ
พ่อ
จ้า
วันถ้าวันหยุดพ่อพาไปเล่นน้ำได้บ่
จ้าจ้าได้ได้ได้น้ำสาเฮาเนี่ยลูกเดี๋ยวพ่อพาเล่น
บ่อยากสิไปเล่นน้ำอยู่พูน
อยู่ซ้าย
พูน
จ้าจ้าโอเคโอเค กินกินกินข้าวให้พ่อเบิ่งกัน
สระเฮาแฮ่งใหญ่
แล้วก็จังสิเฮ็ด
มันลืม
งานหลังน้อยๆ เป็น รีสอร์ทน้อยจักหลังแล้วก็หม้องนี้เขาก็จะเอาไว้
สระว่ายน้ำ
หม้องนั่งกินข้าวหม้อง นอนเว้นหม้อง นั่งกินข้าวหม้องพี่น้องมาก็จะได้มีหม้องอยู่หม้องเซาครับอันนี้ มีอยู่หลังเดียว
พ่อล่ะ
มันก็เลยหกแหน่จักหน่อย
พ่อล่ะสิเฮ็ดสระว่ายน้ำใหญ่แล้วก็สระว่ายน้ำน้อยแล้วก็มีสไลเดอร์พร้อม
โอ้ยจ้ะจ้ะเอาหาเงินกันเด้อ ใส่เงินไม่ได้อยากได้
บ่มี แม่ฝากไปแล้ว
เดี๋ยวพ่อไปขอความอนุเคราะห์จากธกส.ลูก เมื่อไหร่อีหลาใหญ่ขึ้นอีหลาได้ใส่นี่ต่อผ่าละ เอาพ่อสั่งไว้ให้อีหลาแล้ว เรียนหนังสือเก่งได้เป็นคุณหมอเข้าใจปะ
ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งห่าแซ่บ
พ่อ
เก็บ
คุณครูบอกว่า พ่อ พ่อจ๋าครูบอกว่า
จ้า จ้า
ถ้าผู้ใดตอบได้มึงถ้าผู้ใดครูมินบอกว่าถ้าผู้ใดตอบได้1 บวก 2คนนั้นได้เป็นคุณครู
บออัน1 บวก 2เป็นเท่าไหร่ลูก
1 บวก 2เป็น3
โอ้ยเก่งขนาดเลยป้ากับลุงคือจะตบมือเนาะ1
เก่งแล้วบัดนี้เก่งแล้ว
บวก 2เป็น3บ่ลูก
แมน
อย่าไปบอกซื้อคู่ให้ป้ากับลุงได้ยินเด้อเดี๋ยวคุณครูเขามาเบิ่งเดี๋ยวคุณครูอยากอายแล้วบัดนี้ ครูได้สอนนี่ล่ะ
ครูมิน
ครูมินโอ้ยตายอยากอายครูแล้วบัดนี้
5 บวก 2 เด้
5
5 บวก 2
5 บวก 2
1 บวก 2เป็นเท่าไหร่ก่อน
1 บวก 2เป็น7
อ้าว5 บวก 2เป็นเท่าใด
ยังไม่ได้เรียนหรอครับ
5บวก 2เป็น5
ยังไม่ได้เรียนหรอกซ้ำนี่ครับ อันนี้อันนึง อันนี้อันนึงเป็นเท่าไหร่
อันหนึ่งเป็นบวก2
เอารวมกันเป็น2เอาไปห้าจังสี่รู้อยู่คันเฮ็ดในเบื้องเนี่ยรู้ครับ บวกยังไม่รู้
นะ พ่อ ครูมินบอกว่าถ้าผู้ใดตอบถูกได้เป็นคุณครูแล้วกลับไปเรียนอยู่ป.ใหญ่
หลาก็ตั้งใจเรียนนะ
ครูมินบอกว่าถ้าคนไหนอยากเป็นคุณหมอก็ไปเลยถ้าผู้ใดอยากเป็นคุณครูก็ ถ้าอีหล่าตั้งใจเรียนอีหล่าเขียนหนังสือได้เบิดอีหล่าสิย้ายไปเรียนอยู่กับอิงบุญ ตอนนั้นอิงบุญมันว่ามาหาอีหล่าอีหล่าเฝ้าไว้ก่อนอิงบุญไว้
อ่ะคือฮอดบ่
คิดฮอด
อิงบุญเบิ่งคลิปก็สิ ดีใจเอา พ่อทายไว้ให้หลานใหญ่เด้อ หลานใหญ่เลยหลานได้เบิ่งว่ามีหมู่ตอนยังน้อยๆหมู่ฮักชื่ออิงบุญบ่ โอเค ให้ขึ้นมาเรียนนำกันนะ
บุญกับหยังอะ
อิงบุญกับน้องภูริ
มาครับพี่น้องครับห่อหอย
อิงบุญกับน้องภูริกับแม่ปอก
มา
แม่เอาตำมาหุงเอก
คำใหญ่ๆแล้วเอาแบบ
อร่อยกินเบิดแล้ว กินเบิดจานเฉยมาหุงนี่
อย่างยำปกติครับ ไม่เอาไม่ยำจานเนี่ย
แม่ขอช้อนตักมาทัวเลยเด้อ ขอตักมาทัว แม่เอาช้อนยาวๆให้แน่
ยำเป็นผู้อื่นกินบ่แซ่บเลยพี่น้องขออนุญาตยำเป็นตัวเจ้าของ
บ่แม่น
ยำแนวใดยำเป็นผู้อื่น
ยำออกชื่อแบบยำแบบสุภาพ
เนาะ
เขาว่ากินเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวอย่าอ้าปากเคี้ยวแบบ นี้นะไม่ให้ข้าอ้าปาก
เอากินอยู่กับคนอื่นใครอยู่
โอ้
หอยหัวหนึ่ง
กินอยู่กับเมียอยู่แต่ว่า
หัวละคำ
ให้พี่น้องเบิ่งเนาะอย่างเนาะบ่าวนิพนธ์กินมุมมากเลยเนาะเอาจริงละบ้านเฮาแซ่บๆครับ
มันจั่งแซ่บ
เราอย่าพยายามเป็นคนอื่นเราจงเป็นตัวเรา
แค่นี้เรามีความสุขก็พอแล้ว
โอ้ยผู้ใดว่าเว้าเนาะบาดเนี่ย
ฮะ
เฮ้อ มีความสุขอยู่บ่ รู้จักอยู่บ่ความสุขมันเป็นจั่งใดลูก บ่อีหลามีความสุขอยู่แม่นบ่โอเค ให้กินข้าวกินข้าวกินข้าวให้ป้ากับลุงเบิ่งดูบัดนี้ ไม่เฮ็ดบ่
แซ่บบ่
เข็งครับ
ตำข้าวปุ้น
โอเคกินข้าว
ถึกมือแม่แล้ว
ที่เรากินอะไรกินก็ตำหุ่งบ่
กินกับ
สิเจ็บท้องนะ หมูแดดเดียวแม่งบ่พริก ไปล่ะ เก่ง
มากิน
บอกป้ากับลุงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าได้ป้ากับลุง
ป้ากับลุงเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อป้ากับลุง
อย่าลืม
เอาบอกป้ากับลุงเป็นกำลังใจให้ล่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวนิพล คำตากล้าเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะขอลืมกดติดตามเทียงนาน้อย
<laughs> เถียงนาน้อย
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สบายดี
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย